ชีวิตภายในพิงกี้แท้จริงมีตำแหน่งในแดน เผยตำแหน่งหน้าที่ล่าสุดพิงกี้สาวิกาหลังเข้าอยู่ข้างใน โดยที่ผ่านมายังไม่มีการตัดผมพิงกี้ เนื่องจากระเบียบของข้างในไม่ได้เคร่งครัด เพียงแต่มีไว้เพื่อดูแลเรื่องความสะอาดและสุขอนามัย อย่างไรก็ตาม พิงกี้ก็ไม่ได้ติดใจและยินดีที่จะตัดผม นอกจากนี้พิงกี้ยังเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อยู่ภายใน และมีกิจกรรมต่างๆให้ทำร่วมกับเพื่อนด้วย ขอให้แฟนคลับพิงกี้สาวิกาไม่ต้องกังวล ซึ่งก่อนหน้านี้พิงกี้ได้เข้าไปอยู่ในห้องกักเป็นเวลา ห้า วัน และตอนนี้เธอก็ได้ถูกย้ายเข้าไปอยู่ในแดนแรกรับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้พิงกี้และแม่ออกมาจากห้องกักและเข้าไปอยู่ในแดนแรกรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพรวมตอนนี้สภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงกำลังใจดี สามารถทานอาหารใช้ชีวิตได้ตามระเบียบของภายใน ส่วนเรื่องพิงกี้ใช้โทรศัพท์ภายในข้างใน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการควบคุมดูแลมิได้ให้สิทธิพิเศษแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งตามที่สังคมเข้าใจแต่อย่างใดค่ะ รวมถึงการใช้เครื่องมือสื่อสาร เจ้าหน้าที่ได้ขอยืนยันว่าไม่มีการให้คนใดมีเครื่องมือสื่อสาร หรือโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ภายในอย่างแน่นอน อีกทั้งการกล่าวอ้างว่ามีผู้ต้องขังบางรายนั้นได้รับสิทธิพิเศษได้อยู่อย่างสุขสบายเหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆนั้น ขอเรียนว่าทุกคนได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมเสมอภาคตามหลักสิทธิมนุษยชน จึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อคำกล่าวอ้าง หรือคำบอกเล่าที่ไม่เป็นความจริง และที่บอกว่าพิงกี้ไม่ยอมตัดผม ไม่มีนะคะ เป็นดาราก็ไม่มีอภิสิทธิชนใดๆ แต่ได้รับความเมตตาจากแฟนคลับที่อยู่ในนั้น ซึ่งจะมีกลุ่มมุสลิมมาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน โดยพรุ่งนี้เข้าสู่เรือนจำแนก และจะได้รับการตัดผม และจะได้ทราบว่าจะได้อยู่แดนไหน และในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการพิจารณาสืบพยานเพิ่มเติม กรณีข่าวที่ออกไป บางเรื่องเจ้าตัวยังไม่สามารถมาชี้แจงได้ด้วยตัวเอง อยากจะขอวอนทุกท่านอย่าฟังความข้างเดียวค่ะ